รู้ไหมว่าเครื่องบินขับไล่สุดล้ำอย่าง F สิบหก มีเทคโนโลยีสำคัญมากมายที่ต้องอาศัยความแม่นยำระดับสูง หนึ่งในนั้นคือเรดาร์ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบแปด นี่แหละ ซึ่งเปรียบเสมือนดวงตาอันเฉียบคมของ F สิบหก ที่ช่วยในการตรวจจับเป้าหมาย เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบแปด เป็นเรดาร์ Pulse Doppler พิสัยไกล ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในเครื่องบินรบ F สิบหก Fighting Falcon โดยเฉพาะ หน้าที่หลักของมันคือการประมวลผลสัญญาณ และระบุเป้าหมาย ซึ่งควบคุมผ่าน Programmable Signal Processor ที่เป็นหัวใจสำคัญของระบบ มีระยะการตรวจจับเป้าหมายทั่วไปสูงถึง สองร้อยเก้าสิบหกจุดสามสอง กิโลเมตร สำหรับเป้าหมายทางอากาศขนาด ห้า ตารางเมตร จะมีระยะตรวจจับ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร มีมุมครอบคลุมการค้นหา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และมุมอาซิมัตครอบคลุม สิบ สามสิบ หกสิบ องศา เรดาร์นี้ยังได้รับการทดสอบที่ความถี่สูงถึง ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ เอ เอ็น เอ พี จี หกสิบแปด สามารถใช้งานได้แม่นยำทุกสภาพอากาศ